สวัสดีค่ะ วันนี้อีปุ๊กฟิชชิ่งนะคะ พามาพบตัวดีตัวเด็ด ตัวที่ถูกถูกใจทุกคนแน่นอนตัวนี้เพราะว่าขายดี ขายดีและถูกใจใครๆหลาย ๆ คนเพราะราคาเขายังถูกมากด้วย ตัวนี้เลยค่ะ งานไม้ประดู่ท้ายสั้นตัวนี้นะคะ ท้ายสั้นตัวนี้ความยาวรวมของเขานะบวกรางแล้วทุกอย่างแล้วรวมแล้วอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า เซนเท่านั้นนะ เราประกอบไปพร้อมกับรางมะเฟืองนะคะ ทรงกลมตัวนี้นะ ยาว หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนช่วงชัก หกสิบห้า ทิ้งปลาย สี่สิบห้า นะ ตัวนี้นะ และลูกค้าจะได้เป็นตัวนี้ไกกล่องสแตนเลสแบบมีเซฟนะคะ ในรางเราฝังแม่เหล็กไปให้นะคะ ออปชั่นสองระบบเลยนะคะ ปีกนะคะ ลูกค้าจะได้รับเป็นปีกเหล็กขนาด สี่สิบ เซนรองรับยางได้สี่เส้นนะ ตรงนี้นะรองรับยางได้สี่เส้น ประกอบไปพร้อมกับขาจับท่อนะ ของแถมที่ลูกค้าจะได้ไปนะ จะเป็นท่อ พี อี นี่ ท่อ พี อี ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ พี อี จะ ห้าสิบ ปอนด์ ห้าสิบ เมตร หนึ่งม้วนนะคะ นี่นะ อ่ะ และลูกค้าจะได้นี่ ยางมัดสำเร็จนะคะ อันนี้สำหรับหาปลาหนึ่งชุดนะคะ ยางมัดสำเร็จสำหรับไล่สัตว์ตัวนี้จะมีไกอยู่ตรงกลางให้ตรงนี้นะคะ อีกหนึ่งชุดนะคะ ลูกค้ายังจะได้รับลูกหาปลาตัวนี้นะคะ จะเป็นลูกยาว สามสิบห้า เซนสองเงี่ยงนะคะ หนา สี่ มิลอย่างนี้ให้ไปเลย สอง ลูกจุกๆนะคะ ไม่พอลูกหาปลาค่ะเอ้ยโทษ ไม่ใช่ลูกหาปลาลูกค้า อันนี้เป็นลูกไล่สัตว์ขนาด ห้า มิลนะคะ ลูกไล่สัตว์ขนาด ห้า มิลนะตัวนี้ให้ไปเลย สามสิบ ลูก ครบชุดพร้อมใช้งานแบบนี้เลยนี่ได้ครบครบแบบนี้เลยนะคะ ในราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่ม สวยจัดได้เลย งานไม้ประดู่สวยๆแบบนี้ อืม หนึ่งหนึ่งเก้าเก้าส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ